โรงเรียนเปรมติณสูลานนท์ โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมด หกสิบเจ็ด ไร่ สองงาน หกสิบหก ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หมู่ ห้า ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น รหัสไปรษณีย์ สี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบหก คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยหกสิบสาม คน มีนางวิบูลรัตน์ บุษราคัม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเปรมติณสูลานนท์ และนายรังสิมันต์ สุรนาถ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเปรมติณสูลานนท์ โรงเรียนเปรมติณสูลานนท์ มีวิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐานการศึกษา ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรตามมาตรฐานวิชาชีพ จัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้หลักบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โรงเรียนเปรมติณสูลานนท์มีผลการประเมินคุณธรรมผู้เรียนในระดับดีเยี่ยม คุณภาพการบริหารจัดการ และคุณภาพการจัดการเรียนการสอนในระดับดีเลิศ โรงเรียนเปรมติณสูลานนท์ เป็นโรงเรียนของชุมชนหมู่บ้าน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ บรรยากาศของโรงเรียน ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน มีสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี พร้อมที่จะพัฒนาการศึกษานักเรียนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ผลงานที่โดดเด่นและดีเด่นมีดังนี้ รางวัลเชิดชูเกียรติด้านข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่ง นางวิบูลรัตน์ บุษราคัม ผู้อำนวยการโรงเรียนเปรมติณสูลานนท์ ได้รับรางวัลหงส์ทอง คนไทยตัวอย่างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ณ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ กรุงเทพมหานคร และได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สอง นายรังสิมันต์ สุรนาถ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเปรมติณสูลานนท์ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้รับรางวัลครูดีศรีน้ำพอง ผู้บริหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ที่ว่าการอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สาม นายณัฐพล อินทมาศ ตำแหน่งครูคศสาม ได้รับรางวัลครูดีศรีน้ำพอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ที่ว่าการอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สี่ นายรัชชนรักษาเคน ตำแหน่งครูคศสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันประกวดสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น